ไม่นอนเพราะเราเป็นเด็กไม่ดีค่ะ <laughs> เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะ เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะ <laughs> เด็กไม่ดีต้องโดนโดนลิสร้องเพลงอัดหูไงล่ะ <laughs> ถ้ามีโอกาส แล้วโอ้ เอาคนไรดิ คนไรดิ
ปรัชนี
อ่า คนคนไรดิ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณ โพนี่โพนี่ใช่ไหมคะคุณโพนี่ ชอบเพลงมากเลยขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะ
ปรัชนี
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ เปิดเพลงคุณลิสแล้วทำงานทำงานค้างเร็วขึ้นมาก <laughs> อ่ะดีใจนะคะที่เพลงลิสเนี่ยทำให้ทุกคนปั่นงานกันไวขึ้นนะคะแบบสายฟ้าแลบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ <laughs> ส่วนแน่นอนว่าภาพอาร์ตทั้งหมดนั้น
ร้อนว่ะ ร้อนว่ะ
แน่นอนว่าหลายภาพมากค่ะราวๆเกือบทำโดยคุณดาจินนะคะ คุณดาจินนั้นทำเองกับมือทุกภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นร่างตัด
โคตรกลัวเลย
เส้นโอ้
This is a test donation for ที เอช บี หนึ่งล้านจุดศูนย์ศูนย์
โอ้
หนึ่งล้าน
ฮะ
หนึ่งล้าน
ฮะ ฮะ ฮะใคร ใครใครทำอะไร
กระโดดอะไร
ฮะ ฮะฮะเอ๊ะ เอ๊ะหนึ่งหนึ่งล้านจุดศูนย์ศูนย์ ใครไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่โดเนทนะทุกคนมีคนป่วนลิส ฉันรู้เลยว่าใคร อย่าให้ฉันจบไลฟ์แล้วลงไปหาได้นะนางนางเฮียเหมานางเฮียเหมาหยุดเลยนะ ซึ่งถามว่า TeenMu สามารถทำได้ไหม
เอาใจไปเลย
โอ้ โอ้โอ้ เอาใจไปเลยนะคะคนนี้เอาใจไปเลย
สวัสดีลิโซจังผมรออยู่เลยละครับผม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 
อ๋อ ขอบคุณสำหรับโดเนท สี่พันเก้าร้อย นะ สี่พันหกร้อย นะคะขอบคุณค่ะ
คุณคิริดาเขาทักว่าว่าพี่ทีนผมจัดเลยไหมพี่ทีนจังหวะดีวะคือเขาบอกว่าจะ donate สามหมื่นด้วยผมรอดูอยู่เลยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ต้อง
ทฤษฎีติด มีใครรู้จักมั้งไหมเอ่ย ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วเพลงติดหูมากด้วย ร้อง
donate เองก็ได้เพราะเรามีคน donate ให้
โอ้ทำไมกลายเป็น ทฤษฎีเนี่ย ก็โอ้
โอ้
ฮะฮะ ฮะ
อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะขอบคุณนะคะ
ฮะ คุณ คุณคิรินะ
My God เอาจริงเหรอคนนี้
สวัสดีครับผมลิโซจังผมฟังเพลงตามหัวใจของลิสวันละหนึ่งร้อยรอบเลยละและอันนี้ของขวัญที่เดบิวต์นะลิส
คุณคุณคิรินะ
My
คุณคุณคิรินะขอบคุณค่ะ
My God
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ้า
My God
ขอบคุณมากค่ะคุณคิรินะขอบคุณมากค่ะ โอ้ มีมีมีคน เอ็ม วี พี กว่าเฮียเหมาแล้วนะทุกคน มอบตำแหน่ง เอ็ม วี พี คนใหม่ให้คุณคิรินะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำมงกุฎให้ด้วย เฮียเหมาลิดร้องเพลงให้คุณคิรินะเพลงหนึ่งได้ไหม
โดเนทอย่างมีสตินะครับ
เฮียเหมาเฮียเหมาว่าไงจัดไปอ่าโอเคค่ะ สำหรับคุณคิรินะนะคะขอบคุณสำหรับ สองหมื่น บาทค่ะแล้วก็ลิดจะมาเปิดเพลงเพลงหนึ่งนะคะอาจจะไม่มีดนตรีนะ <coughs> เราวันแสนขี้ขลาดกับยอมรับอดีตขมขื่นไม่เคยเข้าใจ Start up <laughs> faster เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิริโตะคุง <laughs> ถึงไหนแล้วนะคือเจอโดเนทคุณคิรินะเข้าไปลืมเลย ลืมเลยคิริโตะคุง
ผมรู้ละแก้ยังไงดี
อสุริตต้องมาแล้วปะ คิริลิตเร็วกว่านี้
คิดดี
อ่าถึงไหนแล้วนะ
ดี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 
ถึงไหนแล้วนะคะ
กดอีกรอบเลย
อืมถ้าที่จะไม่ผิดรู้สึกว่า จะพูดถึงเกี่ยวกับโอ้
อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ
อะไร อะไร
ขอบคุณนะคะ
อะไร เออ เออ เออ
สวัส
ไม่ใช่โดเนทนะทุกคนมันมีคนแกล้ง
เดี๋ยวกันแก
มีคนแกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียเหมาหลอนอีกแล้วใช่ไหม หลอนอีกแล้วนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะทุกคนเฮียเหมาแกล้งนะไม่ใช่นะ
ใจอย่าดี
ก็ตอนแรกก็หายอยู่เหมือนกัน เฮียเหมาหยุดแกล้งได้แล้ว ไปนะตี้
คือคุณคิดนะเขาทักเพจผมมาว่าแบบเออขอบคุณมากๆอยากสนับสนุนขอบคุณมากๆชอบสองคนนี้มากๆแล้วก็ไลน่าผมว่าจะทำให้ลีตกใจสักหน่อยการโดเนทสามหมื่นอะไรเงี้ยผมก็บอกใจเย็นๆนะครับ
อืมอืมใช่ใช่ลิศยัง อยู่ได้ทั้งคืนครับอื ม
แต่ลีต้องตกใจหนักมากๆแน่นอนเลยฮะเราฟังเสียงกรี๊ดได้เลยจัดให้คุณทีนรอขำกับทีมงานได้เลย
เดี๋ยวห้าทุ่มลิศจะปิดไลฟ์แล้วนะ ให้ เข้าใจไหม เอ๊ะนั่นสิ
ผมก็ขอบคุณขอบคุณเขามากๆเลยนะฮะ
อืมไหนดูสิ
แล้วเขาก็บอกว่าในเพื่อนวีอ่ะผมชอบเสียงคุณทีนและลิศมากที่สุดเลยครับทั้งคู่ทำคลิปได้สนุกมาก
คุณคิรินะ ฮะ ผมคุณคิรินะบอกว่าผมเฉลยนะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังการโดเนทครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ผม แต่มีคนที่ลิศรู้จักอีกคน ฮะ
ฮะอะไรวะ
ใครอะ
อ่ะ
เยเบ้ใครอะคุณคิรินะแสดงตัวเดี๋ยวนี้ เฮียเหมาเหรอ
เฮียเหมา
เอ๊ะ
ผมไม่เกี่ยวหรอกผมเขาเขาจะโดเนทของเขาเองผมเกี่ยวอะไรเนี่ย
เฮียเหมาเหรอ เฮียเหมาอะนะเจียดเงินปลากระป๋องมาโดเนทอะนะ <laughs> ทุกคนเดาถูกเฮียเหมาเองครับผมผมบอกแผนกันมาตั้งแต่เมื่อวาน เฮียเหมาสรุปยังไงพูดมาสิเฮียเหมาลอนเอาเงินเอาเงินชีวิตพวกเราไปโดเนทใช่ไหมเฮียเหมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช
ให้เวลาสิบวิถือไม่เดียวแล้วนะ
่
<laughs> เงินผมเองแต่ว่าวางแผนให้ตกอ๋อ รอดตัวไปนะเฮียเหมา <laughs> ขอบคุณคุณคิรินะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เยี่ยมเลย เฮียมาบอกว่าปิดคลิปให้หน่อยเธอขอบคุณคุณคิรินะด้วยอ๋อโอเคค่ะ สำหรับคนที่มาดูไลฟ์วันนี้ของลิสนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณคิรินะด้วยนะคะสำหรับ donate สองหมื่น บาท แล้วก็รวมถึงขอบคุณทุกๆ donate ในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทุกคนไม่ใช่การจากลานะ แต่เป็นการเริ่มต้นตั้งหาก แล้วมาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
ฉันคุยกับ top donate เราอยู่เขาบอกที่บ้านอนุญาต
อนุญาตเรื่องอะไร
เรื่องนี้แหละ
เรื่อง donate อะนะ
เขาบอกเขาชอบพวกเรามาก
จริงเหรอ
อืม
ปลาบปลื้มหัวจิตหัวใจ น้ำตาจะไหล
บอกยินดีครับผม
แต่ว่าตามหัวใจเนี่ย เป็นเพลง original song เป็นเพลงแรกเลยนะคะ อืม ฮะ โอ้ อู้ อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ ขอบคุณนะคะ ผมชอบเพลงที่ลิศร้องทั้งหมดเลยครับ ผมรักเลย เยี่ยมเลย คุณ คิริดาคุณเอาอีกแล้ว คุณ คุณคิริดา คุณคิริดา บ้าจริง ใครจะมาล้ม top donate คนนี้ได้คะ เยี่ยมเลย
มีคนอยากให้ donate หนึ่งล้าน
อุ้ย ก็ไม่นานนะโคโคโรนาชิกี่ปีเองหกปีเองมั้ง
ได้สิ เออขึ้นเช้า
คีนี้ใช่ไหม
ฮะ
หรือว่า ถอยก่อน
อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ ขอบคุณนะคะ
หรือว่า
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร
โดเนทหนึ่งล้าน
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละทีน
ฮะ
อีกแล้ว
แหม
แต่ทีนแกล้ง อันนี้ไม่ใช่ละเฮียเฮียปองหยุดนะเฮียปองหยุดเลยนะหยุดแกล้งเฮียปอง เฮียปอง
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เฮียปองให้ donate มาล้านแต่แต่เป็น donate ทิปนะพี่ต้น
อ๋อ เดี๋ยวมีดันนี่
ダメよダメなのよあんだか好きで好き好きでอันนี้คุณยายร้องนี่ค่ะどれだけ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ห้ามเราจะไม่ห้ามมันเลยไม่มีใครห้ามใครทั้งนั้นอ่ะ
思い<laughs>